แม่ค้ากัมพูชาจะไม่กลับมาเหยียบประเทศไทยอีกแล้ว สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้กับประมาณเกือบเกือบเที่ยง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ท่ามกลางสถานการณ์ไทยกัมพูชา ยังไม่ได้ฟื้นความสัมพันธ์ ไทยยังตอบโต้กัมพูชาเหมือนเดิมเรื่องวีซ่า Work Permit การทำงานของแรงงานชาวกัมพูชา แล้วก็ปัญหาระหว่างสองประเทศนะครับ ก็ยังไม่ได้เจรจาตกลง แม่ค้าชาวเขมรนะครับ คนหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวไทย อ่ะลองไปฟังดูนะครับทุกท่าน นี่แหละครับทุกท่านเป็นการตอบคำถามที่ฉลาดมาก ถูกใจฮุนเซน กลับไปนี้น่าจะได้เป็นวีรสตรีหรือเปล่านะครับ แล้วตอบเป็นภาษาไทยด้วยนะ ผู้หญิงกัมพูชาคนนี้ทำงานในประเทศไทยนานเป็นแม่ค้านะครับ เขาบอกว่ากลับไปแล้วจะไม่กลับมาอีก แล้วก็กลับไปนี้มีงานรองรับอยู่แล้ว อ่า ผู้นำกัมพูชาเขามีงานให้ทำ แล้วก็ทำงานที่กัมพูชาเนี่ยไม่ต้องเสียค่าเช่า ค่าเช่าบ้านกินอยู่ก็สบายนะครับ อ่า ทำงานในประเทศไทยเนี่ยต้องเสียค่าเช่า เอ้า ทำงานในประเทศไทยมันก็ต้องเสียค่าเช่าสิครับ ไม่ใช่บ้านมึงอะ นึกออกไหมนะครับ ขนาดกูไปทำงานที่แคนาดานะครับ แรกๆกูก็ยังเช่าอพาร์ตเมนต์เลยนะครับ คนไทยไปทำงานที่ต่างประเทศก็ต้องเช่า ถ้าไม่ซื้อบ้านก็ต้องเช่าครับ ถ้าไม่ใช่บ้านตัวเอง ก็ต้องซื้อทุกอย่างครับ มันเป็นเรื่องปกติ แล้วที่สำคัญนะครับ ที่บอกว่าเขามีงานรองรับแล้ว แสดงว่าโดนฮุนเซนหลอก ฮุนเซนบอกว่ากลับไปนี่มีงานให้ทำ มีโรงงาน อ่า สมมุติว่าได้ค่าแรงวันละสี่ห้าร้อยเนี่ยก็ได้เต็มนะครับ ไม่ได้หักค่าเช่าค่าอะไรเหมือนในประเทศไทย แต่หารู้ไหมนะครับ ความจริงมันก็คือความจริง แรงงานเขมรเนี่ยไม่อยากกลับประเทศเขมรหรอกครับ ถ้าสถานการณ์มันดีขึ้น ถ้าความสัมพันธ์สองประเทศกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ยังไงแรงงานเขมรก็ไม่อยากกลับครับ แต่นี่คือคำสั่งของฮุนเซน ขู่จะยึดที่ไร่ที่นา ขู่จะถอนสัญชาติ ถ้าไม่กลับไปที่กัมพูชา อันนี้คือคำสั่งของฮุนเซนนะ เพราะฉะนั้นนะครับ สำหรับแม่ค้าเขมรคนนี้บอกว่าจะไม่กลับมาเหยียบประเทศไทยครับ เชิญ ดูแรงงานเขมรนะครับ อยากกลับไหมครับ วันละห้าหมื่นคน เจ็ดหมื่นคน แปดพันคน เขาอยากกลับหรือเปล่า เขาไม่ได้อยากกลับนะ แต่โดนบังคับนะ ใครที่บอกว่าประเทศไทยไม่ดีครับ กลับไปแล้วอย่ากลับมาอีกนะ นะฮะ มันมีหลายตัวนะ ที่ทำคลิปออกมา อย่างล่าสุดนะครับ มาดูคลิปนี้ครับทุกท่านนี่แหละครับทุกท่าน นี่คือน่าจะเป็นกันเกือบทั้งประเทศแล้วมั้งนะครับ ทำคลิปเหยียบธงชาติไทยในโรงเรียนเขมร ในที่สาธารณะ คือพยายามโชว์ให้เห็นนะครับ ยิ่งทำก็ยิ่งแสดงถึงว่าประเทศที่ยากจน ประเทศที่ไม่พัฒนา ประเทศที่ไม่เจริญนะครับ อ่า ถ้าเกลียดประเทศไทยแล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาประเทศไทยนะ โอเคนะครับ นั้นมันก็จะดูดี ดูหล่อ ดูเท่นะครับ อ่า ไอพฤติกรรมอย่างนี้ครับ เป็นประเทศที่ยากจน ยังเข้าไม่ถึงการศึกษา เขาทำกันนะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมเห็นใน Facebook ใน TikTok นะครับ ในคอมเมนต์เขมร เวลาเจอคลิปคนไทยนำเสนอ หรือโจมตีเขมรนะ เขามักจะใช้คำนี้นะครับ Don't Thai to me Don't Thai to me พะนะ พูดอย่างกับประเทศตัวเองนี่เจริญและพัฒนากว่าไทย ดีกว่าไทยนะ อ่า ประมาณว่า Don't Thai to me ก็คืออย่าเอานิสัยคนไทยมาใช้กับเขมร อ่า อย่าเอาพฤติกรรมคนไทยมาใช้กับเขมร ให้ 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 กูจะบอกให้นะ ให้ประเทศมึงเจริญก่อน ค่อยพูดคำนี้ ถ้าประเทศมึงยังยากจนยังกันดารอยู่นะครับ มึงใช้คำนี้มันไม่เหมาะนะ ตราบใดที่มึงยังเข้ามานั่งขอทานอยู่ในประเทศไทยเนี่ย คนของประเทศมึงเนี่ย มึงไม่ต้องใช้คำนี้ มึงไม่สมควรใช้คำว่าเขมรกับคนไทย แค่ภาษาที่มึงพูดเนี่ย ได้ยินมันก็เจ็บหูแล้วนะครับ เป็นภาษาที่ฟังแล้วไม่ค่อยนิ่มนวล เป็นภาษาที่ฟังแล้วเหมือนเหมือนสัตว์คุยกันอะนึกออกไหมนะครับ มึงไม่ต้องใช้คำนี้หรอก เออ ถ้าประเทศมึงเจริญเท่ากับสิงคโปร์ มาเลเซีย นะครับ อินโดนีเซีย หรือเท่ากับฟิลิปปินส์ก็ได้นะครับ หรือเท่าเวียดนามก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาพูดว่า Don't Thai to me แต่ถ้าตราบใดประเทศมึงยังขอทานมากที่สุดในโลก แล้วผู้นำของมึงนะ ยังเป็นผู้นำที่ล้าหลังดูกันดารหน้าตาผู้นำมึง มันไม่มีหรอกครับที่จะไปใช้คำนี้กับประเทศอื่น ต้องรู้จักประมาณตัวตนหน่อยไม่ใช่ว่าเออ อยากจะใช้คำไหนสรรหามา แต่ไม่ดูว่าสถิติ หรือคุณภาพชีวิตการศึกษาในประเทศตัวเองอะล้ำประเทศไทยหรือยัง กูเห็นนักเรียนนักศึกษาเขมรอ่ายังเข้ามาเรียนในประเทศไทยเยอะแยะ แล้วตามแนวชายแดนนะครับ เด็กเขมรเข้ามาเรียนในประเทศไทย แล้วทุนไทยด้วยนะอ่าทุนไทยด้วย ที่สำคัญนะครับ มึงต้องรู้จักจุดนี้ อย่าว่าแต่เด็กเขมรเลยครับ ตามแนวชายแดนทุนไทย ขนาดไอ้ฮุนมาเนตไปเรียนที่ต่างประเทศนะครับ ทุนกองทัพไทยนะนะครับ เป็นโควต้าของกองทัพไทยนะ โทษทีนะฮะ มันยังไม่รู้เลยนะเขมรน่ะ เออ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับที่เข้ามาติดตามพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ